สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะวันนี้เรามาที่หนังสือเล่มเดิมพ่อครูครับผมจะเป็นเด็กดีของเรื่องของโชติศรีสุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมากันในบทที่เท่าไหร่เอ่ย เราจะมากันในบทที่7นะคะ กัด จิ้งหรีด ดงต้อยติ่ง ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ดงต้อยติ่งออกดอกสีม่วงบานเต็มเนินยามพักเที่ยงเด็กนักเรียนหญิงชอบเก็บดอกมันมามัดเป็นกำทำเป็นนั่งขายดอกไม้ บางคนก็มาหั่นทำเป็นเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่ใต้ร่มต้นหางนกยูงวันนี้ฝนไม่ตกลำดวนกับเพื่อนจึงเล่นขายของกันสนุกสนานดอกไม้กำเท่าไหร่จ๊ะดอนกับโจเตะเข้าไปร้องถามแม่ค้าขายดอกไม้ จำปายิ้มนิดนึงเธอเป็นคนยิ้มง่ายจึงร้องบอกไปว่า กำละบาทจากรับกี่กำจ๊ะ จำปาพูดเหมือนแม่ค้าขายของที่ตลาดไม่มีผิดตอนโรงเรียนปิดจำปาเคยไปอยู่กับน้าที่ตลาดอำเภอน้าของเธอขายผักอยู่ในตลาด สามกำบาทได้หรือเปล่าโจ้แกล้งว่ายิงฟันตาหยีนั่นสิดอกต้อยติ่งบานเต็มเนินทำไมขายแพงนักหนาล่ะดอนแกล้งเป็นเชิงต่อรองลำดวนนั่งหั่นกลีบดอกต้อยติ่งอยู่ใกล้ๆได้ยินเข้าก็ไม่ค่อยพอใจตามนิสัยเง้างอนของเธออยากได้เปล่าๆก็ไปเก็บเอาสิบานอยู่เต็มเนินเด็กหญิงค้อนให้เพื่อนร่วมห้องแม่ค้าอะไรปากหนัก ปากร้ายหนักจังเดี๋ยวขายข้าวแกงไม่ได้สักบาทโจ้ยื่นหน้าเข้าไปว่าใกล้ๆลำดวนขอตาคว่ำจะไปเล่นที่ไหนก็ไปเถอะอย่ามาเล่นเกะกะแถวนี้ ลำดวนว่าโถลำดวนก็ใจเย็นสิเราเป็นแม่ค้านะจำปาบอกไม่ดีขึ้นจำปาหันไปยิ้มให้โจ้กับดอนยิ้มดีๆอย่างจำปา ซื้อ5 บาทเลยเอาแค่กำเดียวเท่านั้นพอ โจ้พูดเป็นเรื่องเป็นราวก่อนจะควักใบไม้ที่เขาเก็บใส่กระเป๋ามาทำแทนเงิน เพื่อนๆอีกหลายคนมารุมซื้อดอกของจำปาจนเธอไม่มีพอขาย รอสักเดี๋ยวนะฉันจะไปเก็บมาอีกจำปาบอกพลางวิ่งออกไปจากร่มหางนกยูง เนินข้างหน้ามีต้อยติ่งมากมายที่เด็กๆจะเก็บมาเล่นได้ มีนักเรียนหญิงรุ่นน้องสองคนไปช่วยจำปาเก็บ เพียงครู่เดียวทั้งสามก็หอบดอกต้อยติ่ง กลับมาลำดวนยังขายขนมของเธอไม่ได้สักถ้วย โจ้กับดอนไม่ยอมผ่าไปไหนทั้งสองชอบแกล้งยั่วเย้าให้ลำดวนโกรธ ตายแล้วขายขนมไม่ได้สักถ้วย เลยขนมบูดทิ้งก็อีกคราวนี้แน่นอน โจ้แกล้งว่าพอโจ้พูดจบ ก็มีเสียงหัวเราะดังลั่นลำดวนโกรธจนหน้าแดง จะไปเล่นที่ไหนก็ไปอย่ามายุ่งลำดวนตลาดเธอหน้าเธอ ลำดวนตวาดหน้าเธอบูดบึ้งไม่มีท่าทีจะเป็นมิตรกับใครแหมถือว่าเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านจะไล่ ใคร ไปไหนได้ดั่งใจหรือไงโจ้ยื่นหน้าว่าโจ้เราไปจับจิ้งหรีดกันสนุกดีกว่า กันสนุกกว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงเลย ดอนชวนจะไปไหนก็ไปเถอะคนใจบาป ลำดวนค้อนคว่ำใส่เพื่อนร่วมชั้นโจ้กับดอนไม่รอฟังเสียงรีบวิ่งออกจากร่มไปสู่ปลายเนินหญ้าอีกเนินหนึ่งต้นหญ้าถูกฝนเขียวสดไปทั้งเนิน ตามชายตลิ่งก็มีดงต้อยติ่งเกิดอยู่เต็มมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเก็บดอกต้อยติ่งมาร้อยเป็นพวงคล้องคอ คล้องแขนให้น้องๆชั้นป.1 แล้วพากันร้องเพลงระบำชาวเกาะให้น้องๆ5-6 คนยัก ใหญ่ส่ายสะโพกตามจังหวะเพลงเป็นที่สนุกสนานเสียงเพลงระบำชาวเกาะไพเราะสนั่นจับใจเสียงน้ำหลั่งไหลเสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น โจ้กับดอนยืนดูอยู่ครู่หนึ่งพลางชมพวกน้องๆป.1 ที่กล้าแสดงออกทั้งหก ยักย้ายส่ายเอวและยกไม้ยกมือทำท่าประกอบเพลงอย่างพร้อมเพรียงกันทุกคนจำได้ดีเพราะพ่อครูถูกสอนให้รำในห้องเรียนมาแล้วรีบไปหาจิ้งหรีดกันเถอะดอนโรงเรียนจะเข้าเสียก่อนเดี๋ยวไม่ได้สักตัว โจ้เร่งเมื่อเห็นดอนยังสนใจดูน้องป.1เต้นระบำชาวเกาะอยู่ยามน้ำหลากทุ่งเหล่าจิ้งหรีดจะหนีน้ำขึ้นมาทำรูอยู่บนเนินที่น้ำท่วมไม่ถึงยามเช้าเย็นจิ้งหรีดตัวผู้ จะมาเกาะปากรูส่งเสียงกรี๊ดกรี๊ดประสานเสียงกันน่าฟังจิ้งหรีดบางตัวขี้เกียจทำรังอาศัย มันจะเข้า ไปอยู่ตามกอหญ้าหรือไม่ก็ใบตาลที่หล่นลงมากองอยู่ใต้ลำต้น โจ้กับดอนตรงไปที่หมู่ต้นตาลที่ยืนต้นเรียงรายอยู่ข้างรั้วลวดหนามทั้งสองมองเห็นใบตาลแห้งทับถมกันอยู่ใต้ต้นเสียงลมพัดปะทะใบตาลดังซู่ซ่าซู่ซ่า ด้านบนยังมีใบตาลแห้งที่ยังไม่หลุดหล่นจากคอตาล ยามลมพัดพาใบตาลแห้งกวัดแกว่งดังซ่าซ่าไม่ขาดระยะพวกค้างคาวสัตว์หากินกลางคืนจะเล้นหลบใต้ตาลแห้งที่เป็นยามหลับที่เป็น แห้งเป็นที่หลับยามค่ำคืนโจ้ดอนกำลังหาอะไร เพื่อนร่วมชั้นของโจ้กับดอนตะโกนถามมาไกลๆโจ้กับดอนชะงักรีบยกมือกวักเรียกนักเรียนชาย 3-4 คนวิ่งกรูเข้ามาหาเด็กทั้งสอง อย่าเอะอะไป เรากำลังหาไอ้ทองดำไอ้เขียวมรกต ไปกัดกันโจ้บอกเบาๆพอได้ยินไอ้ทองแดงไม่เอาหรอเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นไอ้ทองดำทองแดงและไอ้เขียวมรกตที่เด็กๆพูดถึงคือจิ้งหรีดตัวผู้นั่นเอง จิ้งหรีดตัวผู้จะมีปีกเป็นมันวาวปีกเป็นคลื่นไม่ราบเรียบเหมือนจิ้งหรีดตัวเมียตัวผู้แต่ละตัวมีสีปีกแตกต่างกันสีเขียวมรกตก็มีจิ้งหรีดตัวผู้จะมีลำตัวเรียวหัวค่อนข้าง โตตัวเมียหัวเล็กและลำตัวอ้วนกลมเด็กๆช่วยกันยกใบตาลขึ้น ก็เห็นจิ้งหรีดกระโดดพูตามออกมาส่วนมากจะเป็นจิ้งหรีดตัวเมียที่ทุกคนไม่ต้องการ ยกก้านตาลใบนั้นสิโจ้ดอน บอก ยกก้านตาลใบนั้นสิโจ้ดอนบอกโจ้ทำตามที่ดอนบอกจิ้งหรีดหลายตัวกระโดดพูออกมานั่นไอ้ทองแดงกระโดดไปทางนั้นแล้วดอนร้องขึ้นพลางตะครุบมีไอ้ทองดำด้วยเด็กอีกคนหนึ่งร้องขึ้นกระโดดตามจับจ้าละวันเพราะเสียงจิ้งหรีดกระโดดหนีไปอย่างรวดเร็วมากข้าได้ไอ้เขียวมรกตท่าทางมันเป็นนักสู้เอาการเชียวไหนขอดูหน่อยสิโจ้ ขอดูพลางก้มมองที่มือขณะที่เด็กชายคนนั้นเอามือประกบเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดกระโดดหนีจากมือ โอ้โจ้เอ็งเอาจิ้งหรีดที่จับได้ไว้ไหน เพื่อนคนหนึ่งเพิ่งจับไอ้เขียวมรกตได้ร้องถาม ใส่กระเป๋ากางเกงสิโจ้บอกมันไม่กระโดดออกหรือ เด็กชายคนนั้นยังรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่ออกหรอกนะของข้าใส่กระเป๋ากางเกงดอนบอกแทน พอดีเด็กๆได้ยินเสียงร้อง กรี๊ดกรี๊ดมาจากดงหญ้า เจ้าตัวนี้ร้องเสียงดังกังวานน่าฟัง มันต้องกัดเก่งหาตัวสู้ได้ยากแน่นอน ดอนพูดขณะ สอดส่ายตามองหารูจิ้งหรีด ใครเห็นก่อนคนนั้นได้ โจ้ว่าตกลง ดอนพูด พอดีเขาเหลือบเห็นรูรูหนึ่งระหว่างกอหญ้า จิ้งหรีดไพเราะตัวนั้นเพิ่งจะผุบหายลงไปในรูเดี๋ยวนั้นเอง ตกลงดอน นี่ข้าเห็นแล้วดอนร้องบอก เพื่อนรีบวิ่งเข้ามาดู ใช่แน่ไปตักน้ำมากรอกรู เพื่อนคนหนึ่งบอก ดอนมองหากระป๋องเก่าๆสักใบ ก็พอดีเหลือบเห็นกระป๋องนมใบหนึ่งวางอยู่ข้างรั้ว ดอนเดินเข้าไปหยิบเอาและตักน้ำมากรอกลงที่รูจิ้งหรีดจนเต็ม รออยู่ครู่หนึ่งจิ้งหรีดตัวนั้นก็ลอยตามน้ำขึ้นมาให้ดอนจับได้อย่างง่ายดาย เพื่อนๆต่างจับจิ้งหรีดได้อีกคนละหลายตัว โดยวิธีการเดียวกับดอน เด็กๆกำลังเตรียมหลุมสำหรับใส่จิ้งหรีดกันกัดกัน ก็พอดีเสียงระฆังเข้าเรียนภาคบ่ายดังขึ้น ว้าเสียดายจัง เด็กคนหนึ่งร้องขึ้นอย่างเสียดาย เอาไว้ตอนเลิกเรียนค่อยมาเล่นใหม่ ดอนบอกจิ้งหรีดเอาไว้ที่ไหนดีล่ะ โจ้ถาม ใส่กระเป๋ากางเกงคงไม่เป็นไร นักเรียนในกลุ่มคนหนึ่งบอก ช่วงบ่ายวันนั้นอากาศครึ้มฝนครูใหญ่มาโรงเรียนจึงได้เข้าสอนตามปกติ หลังจากให้แบบฝึกหัดชั้นป.3 ทำแล้ว ครูใหญ่ก็เข้าสอนภาษาไทยป.4 ตอนปลายชั่วโมง ครูใหญ่ให้นักเรียนแข่งขันเขียนตาม คำบอกในกระดานดำ โดยจัดนักเรียนแข่งขันกันเป็น4ทีมโจ้กับดอนต่างได้เป็นหัวหน้าทีม เลิศเหรียญชัยเพื่อนที่ไปเที่ยวจับจิ้งหรีดมาด้วยกันก็เป็นหัวหน้าทีมด้วย ครูใหญ่ให้ลูกทีมแต่ละฝ่ายออกไปแข่งขันเขียนก่อน กลุ่มของโจ้ทำคะแนนนำโดยกลุ่มของดอนเลิศและเหรียญชัยตามมาติดๆ ชุดต่อไปจะให้หัวหน้าทีมมาตัดสิน พูนศักดิ์อุดรเลิศเหรียญชัยออกมาเขียนสิ้นเสียงครูใหญ่ นักเรียนตบมือ เชียร์หัวหน้าทีมของตน เด็กทั้งสี่ออกมายืนหน้าชั้น รอครูใหญ่อ่านคำให้เขียน จะตัดสินกันด้วยคำยากที่สุดในบทเรียนนี้ ยังมิทันที่ครูใหญ่จะได้อ่านคำ จิ้งหรีดในกระเป๋ากางเกงของโจ้ กรีดเสียงดังขึ้น กิ๊ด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 และในทันทีจิ้งหรีดในกระเป๋ากางเกงของรอนเลิศและเหรียญชัยต่างก็ส่งเสียงรับราวกับนัดกันไว้ เกิดอะไรขึ้นครูใหญ่ทำหน้าฉงนจ้องตาเด็ก เด็ก ทั้งสี่สลับกัน จิ้งหรีดครับ โจ้บอกตามจริงเสียงตะกุกตะกักเพื่อน เพื่อนเพื่อนในชั้นหัวเราะกันเกลียว จบไปแล้วนะคะกับหนังสือ พ่อครูครับผมจะเป็นเด็กดีในตอนที่7จิ้งหรีดเรื่องจิ้งหรีดนะคะ เรื่องพ่อครูครับผมจะเป็นเด็กดี ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้น้องลีลาคูมาลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ